ประตูชัยไม่รู้เลยประตูชัยไม่เคยนี่พี่ได้มาแล้วตรงนี้ตัวหนึ่งนะ
เนอะ ใหญ่ไหม
พอจะได้ปลาก็ปลาหนิง ก็สูตรอ่ะ โอเคครับสวัสดีครับ ตีล้อลิงดีฮะ ตีปาดเลยฮะเข้าผักตบแล้วลากมาแนวนี้เลยฮะ ย้อนกลับมาเนี่ย มันเป็นแนวหินไงมองจากข้างบนแล้วเป็นหินใช่ปะล่ะ
อือฮึ
เบ็ดสามทางเลยน่าจะติดไงอุ้ย
นี่ไง โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
บอกแล้วกูพามึงมารอดแล้วนะหนิง
เออมันไม่ได้มีตัวเดียวอ่ะพี่บี
โดไงละไม้เดียวโดนน่ะโด
เบรกหนักไปว่ะ
โด
ไม้เดียวโดนเลยเดินมา
ผมบอกแล้วนะฮะเป็นการชี้เป้าของผมนะฮะว่าตรงนี้มันมี
ใช่
ไม้เดียวโดน
ถ้าจะไม่ดวงซวยหลุดซะก่อนนะเบ็ดก็บางบาง
โอ้ย ทำไงครับอันนี้ไม่มีการช่วยกันนะฮะ แห้วไหมครับหลุดไหมครับหลุดไหมครับหลุดไหม
ไม่หลุดจ้า เฮ้ยกระสูบไซส์ดี
เฮ้ยไซส์ใหญ่กว่ากูอีกหน่อยนึง
เหรอ นี่เพื่อนๆกระสูบเจ้าเจ็ดเหรอ
ใช่ประตูเจ้าเจ็ด บอกแล้วเป็นทำเลที่ดีตรงเนี้ย
นี่ครับ
โอ้ยใส่เต็มมือด้วย
กัดดีนไซส์44ครับผม ไม้เดียวเลยจากการเรียกของอาจารย์บีนะครับ
โอ้โห นั่น
คราวนี้กินก๋วยเตี๋ยวเรือได้ละ
นี่จุ๊บมันทีนึงดิจุ๊บทีนะจุ๊บทีดิจุ๊บดิ
พี่บีถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยว โอเคผมต้องถ่ายรูปก่อนนะปลาตัวแรกของผมวันนี้เลย ถือว่ารอดแล้วครับผม ไปลูก
มีอีกเชื่อไหมตีโดน
ตีอีกก็โดนอีกโอเคถ้าอย่างนั้นก็อยู่หมายนี้ได้ยาวๆนะ
อันแน่
<laughs> นี่นะเพื่อนๆสายที่ผมใช้ก็ 0.4 ของ Zenith นะครับ จากบริษัท KAB Tackle ต้องขอบคุณที่ส่งมาให้ใช้นะครับแล้วก็ shock lead Zenith 10 ปอนด์นะครับ นี่อยู่ในชุด นี้เลย งานกระสูบ สบายสบายโอเคเดี๋ยวหากันต่อครับเพื่อนๆซูกาลิดีกว่า มีคนมาตีไหมนี่
ตีพวกประแดงสว่าง
อ๋อ
แต่วันนี้ไม่ดูมันเงียบๆทุกคนทุกคน
ครับ
ไองานนี้มันไปเซ็นทรัลบางนาใช่ไหม
ใช่ครับ
คล่องมันแล้วแหละมันจะฝาเสื้อ แล้วคนกินเดิม
อืม เฮ้ยโดนว่ะพี่
เย้เท่ไงล่ะอะไรวะ
กระแหเหรอโอ้กระมัง
เฮียก็มันกินเหยื่อปลอมเว้ย
น่าจะไปเฉี่ยวหน้ามันพอดีเนี่ย เฮ้ยหรือมันตั้งใจจะกัดกินเลยวะเนี่ย
เข้าปาก
แต้มที่สองครับกระมัง กระมัง
กำลังโหด
กระมังโหด
แมวปากตะแววเดอร์
ไอ้ลูก
เดี๋ยวนี้ไม่มีมันมีตรงประตูเนี้ยประตูเลยไปมันตีได้ป่ะ
ไปแล้ว ประตูข้างนอกใช่ไหมครับ
ใช่ประตูดินเนี่ยวิ่งเส้นนี้ไปอ่ะวิ่งโผล่ไปเนี่ยก็จะมีประตูดินอยู่ตรงสะพานแล้วจะมีประตูเลยประตู
ครับ อ๋อมันสะพานประตูโอเคต้องลองครับเขาเปิดประตูน้ำไหมครับ
เขาเปิดอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีตัวหรือเปล่า
ครับ ถ้ามั่นใจว่ามีก็ตีเลย ว่ากูอ่ะคลิปนี้กูมีคลิปแล้วกูลงไปแล้วไง
คลิปอะไรเหรอ
ไอ้ที่ว่ากูตัดจากไอ้ทะเลที่ว่าจะตัดทิ้งแล้วกูว่าตัดลงไป มันก็พอได้อยู่ได้20 นาที
เอ้ยกัด
โอ้โห
โอ้ยกัดตามมากัดข้างหน้าเลยกระสูบน้อย
ตรงหน้าเลยครับ
โอ้ยกัดตามมากัดข้างหน้าเลยกระสูบน้อย
ไอ้จ่อยนะฮะ
ไอ้จอย
ไอ้จ่อยก็นับเป็น1 แต้มนะฮะ นี่ครับปล่อยให้ตีนะครับ
ปล่อยให้ตีอะไรจันบี
ก็ปล่อยให้ตีเลยไง
จันบีไม่ตีอ่ะ
ก็ปล่อยให้ตีไง
ไปพอได้สนุกครับ โหถ้าไม่ได้เหลี่ยมนี้จะไม่ได้ปลาเลยเนี่ยวันเนี้ย
ต้องรอมันไล่อีกที มันไปอย่างไกล
นั่นไงนั่นไงเอาอีกแล้วพี่ นั่นไงตัวใหญ่ด้วย
ไม่เห็นตัว
ที่เนี่ยนี่มันไล่อยู่ตรงเนี้ย
เห็นเงาเมื่อกี้นะ
ใช่
เงาไม่ใหญ่นะ ต้องเป็นเหยื่อที่ดำลึกแล้วดิ้นแรงๆเว้ย แต่ก็เสี่ยงกับการที่มันกอกลับมาแล้วจะหนีหนัก
ไม่แงกอะเพราะว่าน้ำมันแรง
ไม่ใช่เนี่ย กอรูดผ่านมาตอนตะเกียบเนี่ย
นั่นเนี่ยหน้าแดกไหมไม่แดก
อันนี้น่ามากเลย ต้องกินเลยอ่ะ ถ้าแค่นี้ไม่แดกก็เลิกเล่นเลย
เฮ้ยมีวูบมาเห็นไหมพี่
ตามมึงมา
ใช่ป่าวะ
ไม่รู้นะ
คือผมหลอนวะ
หรือว่าเป็นพายน้ำปกติ
พายน้ำปกติ
ติดนะ ร้อยป่ะ
มันอาจจะกินของพี่ก็ได้ เฮ้ยลูกปลาโดด ลูกปลาโดดเหี้ย คือมันเร็วไม่พอพี่นึกออกป่ะคือมันแบบ ถ้าเกิดยืนอยู่ข้างล่างแล้วแบบปล่อยแล้วกอสวนกลับมาเร็วๆอ่ะผมว่าแดก อันนี้มันช้าไปอ่ะเป็นผมก็ไม่แดกว่ะถ้าผมเป็นปลานะมันแบบมันผิดปกติอ่ะ ประตูน้ำเจ้าเจ็ดหมายสุดท้ายไม่ได้เรื่องนะครับเดี๋ยวไปหาข้าวกินแล้วก็เข้างาน ที่เซ็นทรัลบางนากันต่อครับ ไป เพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงเซ็นทรัลพลาซ่าบางนาแล้วนะงาน TFE เดี๋ยวผมกับอาจารย์บีจะเข้าไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไปชมกัน
บางนานะครับกำลังไปที่บูธตุ้มนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ
เข้าโซนแล้ว
ว่าบูธตุ้มอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ผมก็เข้าโซน อุปกรณ์ตกปลานะฮะ
คนเพียบเลยอ่ะ
คนไม่เยอะ
เพื่อนดูคนแม่งโคตรเยอะเลย ตอนนี้ผมก็ จานบีครับหาบูธพี่ตุ้มไม่เจอ <laughs> อยู่ไหนไม่รู้ สวัสดีครับ ครับสบายดีนะพี่ เจอครับเราเจอบูธแล้ว คนเยอะมาก นี่ครับ นี่ครับเก่งอะเดกันเด เฮ้ย
เหรอ
เราเจอโปรแล้วครับนี่โปรที่เราตามหา กันเป็นไร โอเคเจอบูธแล้วครับเดี๋ยวก็สิงสถิตกันอยู่ที่นี่สักแป๊บนึงครับ
หรือก็ไปเจ้าเจ็ด ได้อยู่
ไม่ได้อยู่มาผมไม่รู้เรื่อง เสื้อพี่ตุ้มรุ่นใหม่ครับ สวัสดีครับ
ซื้อได้เลยครับผม นี่ เดี๋ยวเอาไอ้หญิงใส่แว่น